ไปใส่ อาจิไปใส่ หืม หืม <laughs> คู่หือหือแถวะ ฮะ ฮะ ตัวใดคู่ ตัวนี้คู่บ่ หืม หืมหืม หืมหืมเอาดุดหาแม่ แม่บ่อยู่ อืม หืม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  ไหนดูจิ ดูจิ ดูตัวนี้จิโอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย หืมหืม หืมหืมหืม หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วอีแม่อยู่ไส จอยไปไสล่ะจอยบ่มาเอานมให้ลูก เฮาดูล่ะเฮาให้ฟังแหน่ฮงฮงฮงเร็วฮงฮงดูเร็วฮงฮงดูเร็วฮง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  จะไปใส่ <laughs> อ้ายคือหายแถวะ ฮะ เอาหมอนกินนมกันแล้ว พุ่นน่ะ หายอีหลีปะ ตัวใดมันหายวะตัวนี้ติ ไหนดูจิ ตัวนี้ติมันหาย พุ่นน่ะ อ่า คู่อะ พุ่นน่ะ <laughs> อืมอืม อ๋อเหี่ยวใส่มือสัน เหี่ยวใส่มือสัน <laughs> อืม <laughs> เหี่ยวใส่มือเลยอ่ะ อันนี้แม่นบางแก้ววะนี่แม่นบ่อก <laughs> ทำมาหอดเติง <laughs> เบิ่งมันเห่าอยู่หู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 อยู่นี่คู่แม่ พุ่นน่ะ แม่นบางแก้วบ่นี่ ฮะ แม่นบางแก้วบ่ แม่นบ่ บักมีตังอ่ะมันแม่นบางแก้วบ่นี่ ลูกมันน่ะน่าจะบางแก้วปะ น่ารักจิ๊บเป่งเลยอ่ะน่ารักจิ๊บเป่งเลยอ่ะดูมือชมพูปากชมพู ตาใส่แว่นข้างนึง เฮีย เงา อืม